เดอะฟิชชิ่ง คนรักปลา ภูมิใจเสนอ
สวัสดีนะเพื่อนตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับผมช่องเดอะฟิชชิ่งคนรักปลาครับอยู่กับไตจิ๋วนะครับเขาแหลมมาก่อนใครพวกเลยปีนี้ นี่ไตนั่งอยู่นี่ไตเป็นคนเฝ้าเบ็ดแล้ว นี่ครับนะนี่คนนอนนี่
สวัสดีครับ
อันนนท์ Fishing Channel โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดี FC น้ำบัมทุกท่านนะครับ วันนี้น้ำบัมพามาเยือน หมายไตจิวครับวันนี้
เหรอ ที่แล้วไปได้ข่าวว่าไปแห้วที่ไหนมา
แล้วไปก็ยังเจ็บๆอยู่ครับ
ดูกับข้าวนะดูกับข้าว กับข้าวปลานิลนั่นนนนะตัวเมื่อเช้าเนี่ยตัวเบลเลอร์เลย
ใช่ครับ
ปลานิล
สภาพอากาศดีนะวันนี้
สภาพอากาศ ดูดิดู หมายก็สวยมากเลยหมายอะดูหมายสวย ไหลเป็นคนนั่งเฝ้าเบ็ดให้เรา เราก็ไม่ไหวแล้วง่วงนอนกัน มีนานาแวะเวียนกันเข้ามานะทักทายกัน เดี๋ยวมาติดตามชม ติดตามผลงานกันนนนท์ก็ได้ปลานิลมาอีกตัวแล้ว ผมได้มา5แล้ว
5-6 ตัว
ดู
ฮะ
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ตะเพียน เหรอ เดี๋ยวเย็นนี้เข้ามากินนี่แหละ
ดีครับนะ4 โมงเย็นครับ มาแล้วครับตัวแรกครับ ปลาอะไรครับ หมอวัตเตอร์ครับ
กินหด ยกเลยครับย้ายนะยก
โอ้โห โอ้โห น่าจะมี ไซโลเกือบโล
7 ขีดครับ
7 ขีด
นี่ครับนะ หมอบัตเตอร์ครับนะกดหัวทิ่มเลย
เย็นมาแล้วครับผม
ครับสวัสดียาม4 โมงเย็นมากันตั้งแต่เช้าครับนะมากับณนนท์ Fishing Channel ยังรอเลย ใหญ่จริงใหญ่จริง ครับแล้วนะโอเคครับผม
สภาพครับ4 โมงกว่านี่ยังร้อนอยู่นะ <laughs>
ใหญ่นะ
หมูไม้แล้วครับ มอเตอร์เริ่มเข้าแล้วครับ
น่าจะมีไซส์นะตัวนี้ โอ้โห
สวยครับ
โอ้ยยก
เอาเลยครับเย็นนี้ครับโอ้โห
ข้าวเย็นนี้ครับแล้วนะ โอ้โหแม่ง ใหญ่ไหม
สวยใหญ่ใหญ่ใหญ่ยอมรับ
โอ้โห
แต่เลี่ยมตานี่แหละ มาแล้ว
ตีขาดเลยอ่ะ
อยู่ปุ๊บ เราเตือนคุณแล้ว <laughs> เดี๋ยวได้กินข้าว
ปลานิล
นี่เดี๋ยวบัตเตอร์
นิลแน่นอน
ขึ้นน้ำเลยเห็นไหม
ใส่หัวปั๊บ บัตเตอร์เนี่ย
ถ้าใส่หัวบัตเตอร์นะ
บัตเตอร์ ไม่ออก
บอกนะว่าไม่ติด ฟันแทบพุ่ง อยู่ไหม อยู่ในวิ่งนี่แหละสายวิ่งเนี่ย ฟันแทบพุ่ง กาว่าเอา <laughs> จะได้ลาบ
น่าจะนิน ฝั่งขวาครับหมานหมอบัตเตอร์นะ
เดี๋ยวไม่ไป
น่าจะเป็นลูกยี่สก
ไม่ต้องลากแม่งเลย ปลากินปลากินปลากิน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอ้โห
เป็นไง ของจริงไหมเนี่ย
ของจริง มาแล้วครับท่านผู้ชม
ตามหา
โอ้โห ได้สวยครับ รอ
นี่ครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร นี่นะครับ นี่
ครับท่านผู้ชมครับ
นี่
อันนี้ตำถั่วครับ
นี่ พ่อครัวครับยังรอเลยครับนะ เมื่อกลางวันก็กิน
มาปิกนิกกับ
โอ้โหดูทำ โคตรน่ากินน่ะ
ครับผม
มากับคนนี้ครับไม่ต้องห่วงครับนะ นี่อันนี้ทำอะไรตำถั่วใช่ไหม โอ้นี่ต้มปลา
นี่ต้มปลา
โอ้โห นี่ของจริงนะ ไงเป็นไง นี่ครับพ่อครัวตัวจริงครับ ปลาสดๆนะครับได้กันมาแล้วเราก็ทำกันเลยครับนะ นี่ไตจิ๋วนะมีทุกอย่างอันนี้เป็นของไตจิ๋วนะแก๊สก็ของไตจิ๋วนะ
ใช่ครับดีนะ
นะ ดีไหม อัธยาศัยดีด้วย โอ้ย
อยากให้เราได้ปลา
ใช่ไต่ทุกคนก็อยากให้เราได้ปลานี่แหละ ที่สุดของที่สุดครับนะเดี๋ยวมาดูกัน
มีความสวยครับ อยากได้ปลากดนะ
อยากได้ปลาเลยนะ
ปลากด อยากได้ต้มส้มเนี่ย สุดๆเลย
รอเผื่อมันฟุกครับ
ได้ตะเพียนนะสัก2 โลนะโอ้ลาบพวกนี้
เป็นไงครับนะเป็นไงพ่อครัวผม สุดยอดครับนะ เอ้ยมาดูนี่ หมาย เวลา ยามค่ำคืนเราก็ตีเบ็ดกันไปนิดๆหน่อยๆ สวยนะหมาย ที่หลับที่นอนกัน มาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ เขื่อนเขาแหลมนะครับ
คนละเรื่องเลยเนาะ
นี่นะนนท์นะนี่เป็นคนทำกับข้าว ดูดิดูปลาเลย ดู โอ้โห สุดๆครับนะสุดสุดจริงเนี่ย
จะน้ำตรงนี้
หัวปลาดูเมื่อเช้าตัวเดียว3 คนยังกินไม่หมดเลย นะ ข้าวเหนียวนี่พ่อครัวที่สุดของที่สุดครับนะบอกตรง
มาครับท่านผู้ชม
มา
โอ้ยนานๆจะออกหมายกันนะบัมทีหนึ่งโหจัดเต็มหน่อย
เต็มโห เอานั่ง
ครับ
มาครับนะมาเลย
ปลาก็กินไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกันนะ มันคล้ายๆแนวนั้นนะ
อือหือโคตรอร่อย
แนว นึ่งมะนาว แนวนึ่งมะนาว
ให้ดู ให้ชมนะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับนะ ไตจิ๋วนะเขาแหลม มาตั้งแต่หัวน้ำเลยนะแกบอก ปีที่แล้วมาห่างน้ำ ยังดีไม่แห้ว ปีนี้มาก่อนใครพวกเลย ครับมาก่อนใครพวกเลยนะ ยังพอมีตัวให้ได้ลุ้นๆกัน นะเขาเงินเขาแหลม นี่ครับ บรรยากาศเป็นไงบอกอานาเขาดิ
ยอดครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ
ก็ผมเป็นครั้งแรกที่มานะท่านผู้ชมนะครับก็ ผมว่าโอเคเนาะ เป็นหมายที่แบบเป็นธรรมชาติมากเนาะเขื่อนเขาแหลมเนี่ยเนาะ
เป็นหมายในฝันไหม
หมายในฝันคือว่าแบบ เหมือนว่า ปลาก็ไซส์ไม่มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่อย่างเดียวเนาะ
จะมาอีกไหมบอกนานาดิ
มา
ฮะ ติดใจเลยไหม
ติดใจ
สายหวานเป็นไงสายหวานวันนี้เป็นไง
สายหวานไม่ ค่อยได้
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึง
สายหวานไม่ถึงนะวันนี้ แล้วนะดูนะดูเนี่ยนี่นะดูเขาตีเบ็ดเนี่ย ดูลอกก็จะหมดสปูนเลยเนี่ยนะดูคันนี้เนี่ยนะดูเนี่ยเนี่ยเห็นปะโอ้ย
รอบมันเล็กไง
คิดกล้องก่อน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันที่2ครับเรามากันทริปนี้2 วันนะครับ1 คืน แต่ต้องบอกนะนนท์บอกว่าไม่อิ่ม2 วัน 1 คืนน้อยไป
น้อยไป
น้อยไป
เดี๋ยวทริปหน้าตั้ง3 วัน
ต้อง3 วัน 2 คืนครับนะ
วันนี้เราจะมาสู้กันยาวๆนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรานอนอิ่มมากทั้งคืนเลยเมื่อ
ครับ เออ
วานนี้
ผมไปก่อนนะอีกอ่ะ
<laughs> ไม่ค่อยได้หลับได้นอนครับกลางคืน
โอ้โห ดู
วันนี้เราสู้กันใหม่ครับวันนี้เรา อากาศดีครับวันนี้
อากาศดี
เตรียมตัวกันเลยครับเดี๋ยวก็ลอกลั่น
ลอกลั่นขันโกง
ไปแน่นอนเลย
รู้สึกว่าจะรักจังนะคันนี้นะจับบ่อยเหลือเกินนะมีตั้งหลายคันนะจับอยู่คันเดียวแหละ
เดี๋ยวเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
โอเค
กลับไปนี่ต้อง เข้ากุเลย
บรรยากาศ พาเดินขึ้นไปดูข้างบนเนี่ยดูวิวข้างบน ดูวิว ยังไง เสียดายไหมโดนบินไม่เป็นน่ะ นี่ไตจิ๋วนะไตจิ๋ว หมูก็มาอีกเดี๋ยวผมก็มาอีกคนเนี้ย เป็นไง เป็นไงนะ เป็นไง น้ำในห้วยนี่เขียวมากเลยนะมันลึกอ่ะมันใสอ่ะนะทั้งสองข้างเลย สวย ดู เป็นไงนะสวยไหมครับ สวยงามสวยงามนี่นะนนท์ มีโอกาสครับเรียนเชิญครับไตจิ๋วนะครับ เขื่อนเขาแหลมครับนะ นี่ห้องครัว เป็นหมายเกาะที่สะอาดมากเลยนะผมบอกตรง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ดูหมอกนี่ดูอากาศดูหมอก นี่เขื่อนเขาแหลมนะครับนะ เป็นไงครับหมอกเป็นไงบ้างดู ธรรมชาติสุดๆเลย เอามาเสพธรรมชาตินะ ปลาเราซื้อได้อยู่แล้ว เมื่อกี้น้านนท์โดนไปแล้วครับนะ นี่ คิวผมบ้างนะนี่ เกี่ยวแม่งอย่างนี้เลยเนี่ย ดูดิว่ามันจะกินไม่กินอ่ะ ดวงดีนะเราอาจจะได้เห็น โอ้ รอ
มาแล้วครับน้าบัมครับ เช้านี้ครับ เอาแล้วครับ น่าจะเป็นปลานิลครับไม่ก็หมอตะกับ หมอบัตเตอร์ มาแล้วครับขึ้นน้ำครับ
เรือบกเรือบก
โอ้โห เอานะครับท่านผู้ชมโอ้โห ไซส์นี้ดิ
ใส่ซอกคอเลย
ใส่ซอกคอเลยไซส์นี้
โดนไหมนะ โดนไหม
โดนครับผม
นึกถึงโอโมโต้ไหม
นึกถึงโอโมโต้เลย
โอ้ย พันแทบล่วงไง
ไกลละไกลละ
มากับข้าวแล้วนะ
กับข้าวเขากับข้าว
กับข้าวข้าวกับข้าวเนี่ยแหละ นะปลาไม่เครียดอะ
ครับ
ปลาไม่เครียด โหกินคันแทบหัก เต็มเลยไส้เดือน
โอ้โหใสสวยครับท่านผู้ชม
ไข่เต็มท้อง
ไข่เต็มท้อง
ไข่ก็ทำให้ท้องไข่เต็มท้องเนี่ย
โอ้โหกินนอน
สุดๆเลยนะ ตีเข้าหลุมเลยอ่ะนะ แต้มเก็บแต้มเก็บแต้ม
เดี๋ยวมันถ่ายใช่ไหมจอมันดับ
หน้าจอมันดับถ้าอยากให้หน้าจอมันติดก็เอานิ้วไปลูบหน้าจอ
อ๋อรู้แล้ว
ฮะ อิ่มคักเลย สุดเลย วัดคันถูกก็วันเนี้ย โอ้โหเวน
<laughs> ดึงจะคันพุ่งเลย
นะท่านผู้ชม คันจะพุ่ง เฮ้ย ฮะ โอ้โหหัวตะกลับ ครับปิดคลิปเขาแหลม กับณนนท์ Fishing Channel กับไตจิ๋ว ยังรอเลย ปลาเริ่มเข้าแล้วครับนะใครไม่มาก็อดนะครับ คอตเตอร์ตัวสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
น่าจะตัวนี้แหละ
โอ้โหโคตรใหญ่เลย
โคตรใหญ่ เป็นโลอ่ะ
ปลาใหญ่นี่ปลานนนท์นะวันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวฟิชชิ่งคนรักปลานะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ